ผลงานนะครับจาก Bison เอ็กซ์ สี่ นะครับผม ด้าม Full High Carbon Monocoque นะครับด้ามจับเป็นก๊อกนะครับ จับคู่กับ Bison เอ็กซ์ ดี เอ็ม เค นะครับ ระบบหน่วง เอ็ม ไอ ไอ อี ซี นะครับผม แล้วก็ตัว blank นะครับเป็น กาไฟ สามสิบ ที นะครับ ไกฟูจิ Double X Cross นะ ผลงานนะครับผมท่อนไซส์จิ๋วนะครับผม อืม เดี๋ยวดิบลอยบูมนะครับ ฝากไปด้วย